สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาไปดูส่วนที่ยังเหลือของหนัง สิบหก มม ภาคสดๆเรื่องเจ้าสาว เป็นหนังที่คุณชุติมาสุวรรณรัตน์เป็นผู้สร้างแล้วก็เป็นผู้กำกับนะครับ เข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันสิบสาม นะครับ พวกเราเจอกากฟิล์มที่เหลือฉายอยู่ประมาณ สิบ นาทีเศษๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะนำมาฉายให้ดูนะครับ นี่คุณพฤหัสบุญหลงนะครับ คุณจุ๋มจิ๋มสอนทอง แล้วก็สายสุดเป็นลุงโกรงนะครับ ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นส่วนไหนของหนังนะครับ แต่ว่าถ้าฉายจนจบฟิล์มที่ได้มาประมาณ สิบ กว่านาที ก็จะรู้ว่าเป็นส่วนท้ายของเรื่องนะครับ เพราะว่าตอนจบนั้นก็เหมือนจะ happy ending นะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่เหมือนกับจะมีการท้าดวลกันนะครับนี่คุณพฤหัสบุญหลงหรือว่าคุณสหัสบุญหลงนะครับ สมัยนั้นต้องพากย์กันสดๆนะครับ หนัง สิบหก มม นะครับ แต่ว่าฟิล์มก๊อปปี้เต็มๆเรื่องนั้นไม่มีแล้วนะครับ เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ ที่นั่งอยู่สองคนนะครับ ฟิล์มเต้นนะครับ ที่นั่งอยู่สองคนก็จะเป็นคุณศรีสละทองธารานะครับ แล้วก็คุณโสภาสถาพรนะครับ ลักษณะเหมือนจะมีการเหมือนจะแต่งงานหรือว่าจะชิงแชมป์เอาอะไรสักอย่างแหละครับ คนที่มาอยู่ตรงข้ามพฤหัสบุญหลงก็คือแปะอ้วนนะครับ คนนี้ชื้นแฉะนะครับ เอาหัวไปชนนะครับ ชื้นแฉะ เดี๋ยวคนที่เหมือนคุณจักรนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ สมบัติ เมทะนีนะครับ มากับโขนหมอผีครับ หนังของคุณชุติมาสุวรรณรัตน์ที่เป็นหนัง สิบหก มม พวกเราได้ฟิล์มมาก็ สองสาม เรื่องแล้วครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นไม่มีบทพากย์นะครับ แล้วก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ส่วนเรื่องเจ้าสาวนี่คุณซ้ายสุดจะเป็นคุณจันตรีนะครับ แล้วก็นางเอกของเรื่องครับคุณอรัญญานามวงศ์นะครับ อุ้มไก่มาด้วยนะครับ เหมือนจะมาชนไก่นั่นแหละครับ หรือมาตีไก่นะครับ สิบหก มม สมัยก่อนนี่ แม้ว่าตั้งชื่อยังไงก็ตามนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่หนังก็จะเป็นหนังครบรสนะครับ เพราะว่าเป็นการฉายในต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะครับ ต้องสร้างให้ครบรสนะครับ นี่ผมฉายไปตามฟิล์มหนังที่ได้มาเลยนะครับ คุณจันตรีก็มาหาคุณสมบัตินะครับ จะสังเกตนะครับว่าเห็นรอยต่อของฟิล์มนะครับ เห็นรอยบากนะครับ เห็นไหมครับ เส้นสีดำๆที่ขึ้นมาคาดนะครับ ก็ฉายไปตามเนื้อฟิล์มที่ได้มาจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็น หนังซึ่งเราจะต้องพากย์เสียงนะครับหรือว่า จะต้องทำฉายในโรงภาพยนตร์นะครับหรือว่า เอามาฉายใน YouTube นะครับแต่ว่าพากย์เสียงนะครับภาพเต้นๆนี้จะไม่มีนะครับแล้วก็ เส้นรอยต่อของฟิล์มดำๆเมื่อสักครู่นะครับที่ขวางอยู่ตรงกลางนะครับ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บแบบนี้จะไม่ให้เห็นเลยนะครับเพราะว่าจะต้อง ตัดต่อออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนกับชนไก่เสร็จแล้วนะครับ ดูคุณอรัญญานะครับ แล้วก็พระเอกสมบัติ เมทะนี คุณศรีสละทองธารานะครับแล้วก็ โสภาสถาพรนี่ก็เป็นนางเอกอีกคนหนึ่งนะครับ ฟิล์มก็เต้นๆนะครับนี่ฉายไปตามสภาพฟิล์มเลยนะครับเพราะว่า หนังมีมาค่อนข้างสั้นนะครับนี่คุณประมินทร์จารุจารีตนะครับแล้วก็ คุณรุตรณภพนะครับอยู่ขวามือนะครับ นี่คุณรุตนะครับบางทีก็สลับข้างกันนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นหนังซึ่งใช้วิธีบรรยายอย่างนี้ผมก็จะพยายามไม่ตัดต่อนะครับจะฉายให้เห็นนะครับว่า สภาพฟิล์มที่เราได้มานั้นเป็นอย่างไรบ้างครับแต่ว่าถ้าเป็นหนังที่จะต้องพากย์เสียงฉายนั้นจะพิถีพิถันมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับ ฉายแบบนี้ก็เรียกว่าฉายแบบวันนี้ที่ยังเหลือนะครับเหลือมาเป็นกากฟิล์มนะครับสภาพแบบไหนเราก็ฉายอย่างนั้นนะครับ บางทีถ้าสีแดงเกินไปเราก็ปรับแต่งสีนิดหนึ่งนะครับให้ดูเหมือนธรรมชาติหน่อยนะครับนี่คือฟิล์มเมื่อห้าสิบสองปีที่แล้วนะครับ นี่เป็นฉากรำวงนะครับ รับกลองยาวนะครับ ภาพก็เต้นนะครับ ก็ไม่ได้ตัดออกแล้วครับ ก็ดูกันไปตามอัตภาพของฟิล์มหนังที่เหลืออยู่จริงๆนะครับ เสียดายนะครับที่เจอฟิล์มอยู่แค่สิบกว่านาทีนะครับ ถ้าเจอเยอะกว่านี้นะครับเจอสักชั่วโมงหนึ่งนะครับหรือว่าเจอจบเรื่องนะครับ จบเรื่องที่เจอทุกวันนี้บางที จบเรื่องแค่ชั่วโมงเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นหนังซึ่ง เขาเรียกว่าเอาไปฉายยุคสุดท้ายแล้วนะครับเป็นการฉายในยุคของหนังขอข้าวหรือหนังแลกข้าวนะครับ ขวามือจะเป็นคุณเทิงสติเฟื่องนะครับ จับมือกับใครนะครับเป็น คุ้นหน้าเหมือนกันนะครับแต่ไม่คุ้นชื่อนะครับนี่คุณเทิงสติเฟื่องนะครับ ดูฟิล์มก็เต้นนะครับ รอยต่อก็เยอะนะครับ ดาราเด็กจะเป็นเด็กหญิงชนทิชาสุวรรณรัตน์นะครับเห็นมาสองสามฉากแล้วนะครับเห็นไหมครับยังตัวเล็กๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็ มาถึงฉากที่ ใครคุณรุตรณภพอ้าวสลับข้างกำลังดูอยู่ สลับซ้ายขวานะครับ สลับไปอีกแล้วนะครับ ก็กำลังจะมา ที่งานแต่งนี่แหละครับ คุณคนหมอผีนะครับ ต่อยกับตัวประกอบอีกท่านหนึ่ง เรียกว่าสมบุกสมบันเลยครับสำหรับฟิล์มชุดนี้นะครับ เสียหายเยอะนะครับ นี่คุณสมบัติ เมทะนีนะครับ นี่เรื่องเจ้าสาวนะครับ จุ๊บ สมบัติ เรียบร้อยนะครับนี่คุณรุต ไม่ใช่ คนหมอผีนะครับแล้วใครเป็นล็อกคอนะ จุ๊บ เอาตัวประกอบนะครับเป็นมุกตลกนะครับ นี่ก็ผิดข้างนะครับอันนี้ถูกนะครับ ต้องสังเกตที่สูตรนะครับถึงจะดูรู้นะครับ ก็ เอาไปซ่อนนะครับ เราพากย์เสียงขนหมอผีแล้วสนุกนะครับเสียงเขาจะต้องอมๆนิดนึงนะครับ ดูสิ นี่คุณอรัญญานามวงศ์นะครับ แต่งตัวเป็นเจ้าสาวนะครับ เอาสมบัติเข้ามานะครับ ชุดไปแล้วนะครับสงสัยจะแต่งกับคุณ เทิงสติเฟื่องนะครับสมบัติไม่ยอมเลยมาฉุดเอาไปนะครับ เอาอะไร เอาชุดเจ้าสาวไปด้วย ไปแกล้งเขานะครับ นี่คุณเติ้งนะครับก็กับคุณ หม่อมชั้นพวงวันนะครับที่อยู่ซ้ายนะครับ เติ้งอย่างนี้ ต้องให้พี่เทพนะครับเขาชอบภาค เขาบอกเป็นตัวแม่ของเขาแล้วครับ สวัสดีเจ้าค่ะอ๋อป้าหอมนะครับเดินเข้ามา ป้าหอมนี่ ทีมเราก็จะเป็น ป้าสุนะครับเป็นคนพากย์เสียงป้าหอมนะครับ ตอนนี้เราก็จะพากย์กันอยู่แค่ สี่คนนะครับเพื่อความรวดเร็วของการ พากย์หนังนะครับไม่งั้นจะช้ากว่านี้นะครับ สี่คนนี้ก็พากย์กันคนละวันนะครับเพราะว่า เรียกว่าพากย์เจาะนะครับไม่ได้พากย์พร้อมกันนะครับเพราะว่า ต้องพากย์ ทีละคนนะครับ ระบบของเรานี่ หลายคนที่คิดจะมาช่วยมาเจอแล้วถอยหลังกลับหมดเลยนะครับบางทีเขานึกว่า ฉายหนังบนจอแล้วก็นั่งพากย์กันไปตามบทพากย์นะครับแต่จริงๆแล้ว เราไม่ได้ใช้วิธีนั้นนะครับเราใช้วิธีอื่นนะครับซึ่งดัดแปลงไปตามโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับก็เลยทำให้การพากย์หนังของเรานั้นไม่เหมือนกับการพากย์หนังแบบทั่วไปนะครับ เด็กหญิงชนทิชาสุวรรณรัตน์นะครับ โสภาสถาพร สหัสบุญลงหรือว่าคุณ พฤหัสบุญลงนะครับ ดูหนังแบบไม่พากย์เสียงแบบนี้มันก็จะเหลืออยู่แค่ บรรยายประกอบแบบนี้นะครับแล้วก็ บอกเล่าภาพหรืออะไรที่เห็นบนจอนะครับ ก็เหมือนกับ เหมือนกับท่านดูนะครับท่านเห็นเวลาดูหนังในบ้าน ท่านดูท่านก็ชวนคนที่อยู่ข้างๆคุยนะครับอันนี้เราก็ ผมก็ดูเหมือนท่านดูตอนนี้แหละครับแล้วก็ เห็นอะไรผิดปกติหรืออะไรน่าสนใจน่าจะพูดถึงก็หยิบมาพูดนะครับ เพราะว่าเรื่องย่อหนังนี้ก็ไม่มีนะครับบางทีเล่าไปก็ไม่ได้หรอกครับฟิล์มมันกระโดด ข้อมูลประวัติหนังเราก็บอกหมดแล้วนะครับว่าเป็นหนังของคุณชุติมาสุวรรณรัตน์ หนังฉายเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ก็บอกหมดแล้วนะครับบางทีก็อ่านดูที่จอเราก็จะเขียนไว้แล้วนะครับ ตั้งแต่ฉายมานี่ผมไม่เห็นถ่ายในโรงถ่ายเลยนะครับนี่เป็นหนังสิบหกมมที่ถ่ายข้างนอกโรงถ่ายเกือบหมดเลยนะครับตั้งแต่ ทุกฉากที่เห็นนี้ไม่มีโรงถ่ายเลยนะครับเป็นการถ่ายเรียกว่า outdoor ทั้งหมดเลยนะครับ นี่จะเป็นท้ายๆคลิปแล้วนะครับ ได้มาประมาณสิบนาทีเศษๆนะครับก็ ตัดบางส่วนที่ซ้ำๆกันเยอะนะครับยืนคุยกันนานก็ ตัดให้สั้นลงหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ไปถึงฉากอื่นนะครับอยากให้ ท่านที่ติดตามช่องของเราได้เห็นภาพรวมของหนังเรื่องเจ้าสาว ปี สองพันสิบสาม นะครับว่ามีสภาพเป็นอย่างไรเนื้อหาเหลืออยู่แค่ไหนนะครับ เพราะว่านี่คือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ของหนังเรื่องเจ้าสาวนะครับท่าน ก็คงลำบากนะครับที่จะมีฟิล์มชุดอื่นนะครับตั้งแต่เราตามหาฟิล์มหนังมานั้น ฟิล์มหนังสิบหกมมนั้นแทบจะไม่เคยเจอซ้ำกันเลยนะครับ เจอแล้วก็จะไม่เจออีกนะครับถ้าเจอแล้วสภาพเสียหายก็คือหมดกันแล้วนะครับ ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับเรื่องเจ้าสาว